إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาที่เป็นที่รักยิ่งทั้งหลายครับ อูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์ ผมขอใช้โอกาสตรงนี้ได้สั่งเสีย กับพี่น้องทุกๆท่าน แล้วก็ไม่ลืมที่จะได้บอกได้สั่งเสียได้เตือนกับตัวของผมเอง ว่าให้มีความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆ บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ การใช้ชีวิตของพวกเราในดุนยา การใช้ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย ดุนยาเปรียบเสมือนโลกโลกหนึ่ง ที่เรานั้นจะต้องขวนขวาย แสวงหา ในสิ่งที่เรียกได้ว่า ปัจจัยยังชีพหรือว่าเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าทำให้ชีวิตของเรา นั้นมันดำเนินไปได้ด้วยดี ดำเนินผ่านไปได้ในดุนยาในแต่ละวัน บางคนขวนขวายมากบางคนขวนขวายน้อย ขึ้นอยู่กับสถานะของแต่ละคน แต่ไม่ว่าจะเป็นคนจน หรือว่าเป็นคนร่ำรวย ล้วนแล้วก็มีบททดสอบกันทั้งนั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ย การแสวงหาของเขา ก็ย่อมมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันออกไป บางคนแสวงหา สิ่งที่อยู่ในดุนยาเพื่อมาเติมเต็มการใช้ชีวิตของเขาให้มีความสุขให้ผ่านไปได้ในแต่ละวันเพียงเท่านั้นเอง แต่สำหรับชีวิตของผู้ศรัทธาแล้ว สิ่งที่เรานั้นจะต้องแสวงหาในดุนยาให้มากๆนอกเหนือจากสิ่งที่มันจะคอยจุนเจือให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตผ่านไปในแต่ละวันได้แล้วเนี่ย เราก็จะต้องสะสมที่เรียกว่าเป็นคุณงามความดีทั้งหลายเพื่อเป็นเสบียงสำคัญ ที่เรานั้นจะต้องไปใช้ในโลกอาคิเราะห์ด้วย ฉะนั้นแล้ว มีคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกได้แนะนำเราให้ฟัง ว่าณวันนี้ที่เราอยู่ในดุนยานี้เนี่ย มีสิ่ง สิ่งหนึ่งมีทั้งห้าประการด้วยกัน ที่เรานั้นสมควรอย่างยิ่งที่จะขวนขวาย สมควรอย่างยิ่งที่จะหาโอกาสไขว่คว้าในสิ่งนั้นมา มีห้าประการด้วยกันที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราไว้ ฉะนั้นทั้งห้าประการนี้ เรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว และผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ เรานั้นบางทีอาจจะหลงลืมมันไป ไม่ได้ทันได้สังเกตมัน จนกระทั่งว่าไอ้สิ่งสิ่งเนี่ยเมื่อมันมาประสบกับเราแล้วเนี่ย ปรากฏว่า เราไม่ได้นึกคิดตรงนี้ บางทีมันผ่านเลยไปแล้ว พอมันผ่านเลยไปแล้วเท่านั้นแหละเราเพิ่งมานึกคิดได้อ๋อมันเป็นแบบนั้นจริงๆ สุดท้าย กลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพราะมันผ่านไปแล้ว มาดูครับว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกอะไรไว้บ้าง หะดีษรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า อิฆตะนิมคอมซันกอบละคอมซิน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกไว้ว่า จงขวนขวายจงรีบฉกฉวยโอกาส ห้าประการด้วยกัน ก่อนที่อีกห้าประการเนี่ยจะตามมา หมายความว่ามีห้าประการด้วยกัน ที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ แล้วก็อีกห้าประการที่มันจะตามมาหมายความว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าไม่ไม่ช้ากว่านั้น ห้าประการนี้ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เราฉกฉวยมีอะไรบ้างครับ อันแรกประการแรกชะบาบะกะกอบละฮาริมะกะ กอบละฮิรอมิกะ ชะบาบะกะหมายถึงช่วงวัยรุ่นช่วงวัยหนุ่มของท่าน ก่อนที่ ท่านนั้นจะอายุเยอะหรือว่าเข้าสู่ในวัยที่เรียกได้ว่า วัยชราภาพนั่นเอง ประการที่สองวะซิฮะตะกะกอบละซะกอมิกะ และก็สุขภาพดีของท่านการมีสุขภาพที่ดีของท่านการรักษาสุขภาพให้ดีของท่าน ก่อนที่ โรคภัยนั้นจะมาเยือนท่านอันนี้คือประการที่สอง ประการที่สามวะกีนากะกอบลาฟักริกะ ความร่ำรวยของท่านการที่ท่านมีทรัพย์สินมากมายของท่านเนี่ย ขวนขวายมันไว้ ก่อนที่ความยากจน จะมาเยือนท่าน ประการที่สี่วะฟารอกะกอบลาชุกลิกะ การที่ท่านนั้นมีมีเวลาว่าง นะครับมีเวลาว่างเนี่ยขวนขวายเอาไว้ให้เยอะๆก่อนที่ความยุ่งเหยิงความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นกับท่าน นั่นก็หมายความว่าท่านนั้นอาจจะไม่ว่างหรือว่าจะ หมกมุ่นสารวนอยู่กับเรื่องอื่นๆสุดท้ายประการสุดท้ายว่าฮายาตะกะกอบละเมาติกะ การมีชีวิตของท่านขวนขวายเอาไว้ให้เยอะๆก่อนที่ท่านนั้น จะไปสู่ความตายหรือว่าความตายเนี่ยจะมาเยือนท่านหะดีษนี้เชคอัลบานี ได้ให้สถานะไว้เป็นหะดีษซอฮีฮ์เลขที่สามสามห้าห้า ทีนี้มาดูคำอธิบาย เกี่ยวกับหะดีษดังกล่าว สิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มาบอกเราว่า มีห้าประการเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ ในช่วงของที่เรานั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้ นะครับ แล้วก็อีกห้าประการที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะตามมา สิ่งแรกที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกไว้ก็คือ วัยหนุ่มของท่าน นะครับก่อนที่ท่านนั้นจะอายุเยอะหรือว่าก่อนที่ท่านนั้นจะเข้าสู่วัยชราภาพเนี่ย ไอสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้ ให้พวกเราขวนขวายตรงนี้คือในขณะที่เรานั้นมีร่างกายที่มันแข็งแรง ให้หมดไปกับการทำอิบาดะห์ต่างๆแล้วก็สิ่งที่เป็นอามาลซอเลห์เป็น การงานที่ดีทั้งหลาย ในช่วงวัยรุ่นของเรา บางคนผ่านไปแล้ว นะครับเอาไม่เป็นไรตรงนั้นบางคนผ่านไปแล้วบางคนกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นบางคนกำลังอยู่ในช่วงของวัยทำงาน สิ่งที่ท่านรอซูลมาบอกก็คือใช้ในช่วงวัยตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด ไม่ได้เกิดประโยชน์กับสังคมอย่างเดียวแต่ต้องเกิดประโยชน์ในเรื่องราวของศาสนาด้วย เราใช้พละกำลังของเราในขณะที่เรานั้น ยังมีพละกำลังอยู่ใช้ไปในเรื่องศาสนาบ้างหรือเปล่า ใช้ไปในเรื่องของการทำคุณงามความดีบ้างหรือเปล่า หรือว่าพละกำลังของเราใช้ไปในเรื่องที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ในดุนยาแล้วก็อาคีเราะห์ด้วยตรงนั้นมันน่าเสียดาย นะครับ ฉะนั้น สิ่งแรกเนี่ยที่บอกว่าให้ขวนขวายไว้คือ วัยหนุ่มวัยรุ่น วัยที่กำลังมีพละกำลังอยู่กำลังมีความสามารถ มีเรี่ยวแรงในการที่จะปฏิบัติอิบาดะห์นั่นทำตรงนั้นให้เยอะปฏิบัติมันเข้าไปให้เยอะๆไอแรงที่มีอยู่ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเนียมะห์ เป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราแต่บางทีเราไม่ได้นึกถึงเราลืม อามาดูประการต่อไปประการที่สอง นะครับ การดูแล สุขภาพของท่าน ก่อนที่ท่านนั้นก่อนที่โรคภัยต่างๆจะมาเยือนท่านหมายความว่า เราอยู่ในช่วงของวัยหนุ่มอันนี้อาจจะเชื่อมโยงกันด้วย บางทีไม่ได้ดูแลสุขภาพของเรา จนกระทั่งว่าเรานั้นแย่ นะครับการมีสุขภาพดี การมีจิตใจดีมันก็ส่งผลไปถึงร่างกายของเราด้วยให้เราดีได้ด้วย ให้เรามีพละกำลังได้ด้วยให้เรายังไหวในการทำอิบาดะห์เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกว่าดูแลสุขภาพของท่านให้ดีตรงนี้การมีสุขภาพดีของท่านเนี่ยก็เพื่อใช้ไปกับการทำความดีแล้วก็การตออัตการเชื่อฟังต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่โรคมันจะมาเยือน ในขณะที่เราสบายเลย ไม่เจ็บไม่ป่วย โอ้โหถือว่าเป็นเนี่ยมัดที่ยิ่งใหญ่มากพี่น้อง ไอการที่เราไม่เจ็บป่วยเนี่ยไอการที่เรามีสุขภาพดีเนี่ย นะครับ เราเนี่ยจำเป็นจะต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆวันเลยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นโรคอะไร เพราะพี่น้องอย่าลืมนะว่าในขณะที่เราเจ็บป่วยนั้น ร่างกายเรามันก็เริ่มไม่ไหว อยากจะลุกขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุด ไม่ไหวตื่นเหนื่อย นะอยากจะทำอิบาดะห์อย่างอื่นโอ้โหทำได้ไม่เต็มที่อยากจะมาละหมาดตอเราะเวห์ที่มัสยิด นะครับบางมัสยิดละหมาดยี่สิบรอกอาตอันนั้นก็ไม่ว่ากันอยากจะไหวอยากจะละหมาดให้ได้แต่ไม่ไหวแล้วเพราะโรคมาเยือน นี่ในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยในขณะที่เรามีสุขภาพที่ดีเราพยายามดูแลตัวเองไว้ อย่าให้เป็นโรคอย่าให้เป็นอะไร นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดูแลตัวเองแล้วก็ยังเป็นโรคอยู่อันนั้นคือสิ่งที่เป็นบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างที่ผมบอก ว่ามนุษย์ของเรานั้น ใช้ชีวิตในดุนยา ย่อมมีบททดสอบมาประสบกัน ทั้งคนที่ดีแล้วก็คนที่ไม่ดีคนดีโดนทดสอบมากเพราะอะไรครับอัลลอฮ์รัก อัลลอฮ์กำลังทดสอบเราอยู่ว่าจิตใจของเราเนี่ยมันจะเข้มแข็งไปถึงขนาดไหน อัลลอฮ์อยากจะดูเราว่าเราเนี่ยดีจริงขนาดไหนจริงจังกับอัลลอฮ์แค่ไหน ให้เจอบททดสอบ ถ้าเราอดทนผ่านไม่ได้อัลฮัมดุลิลละห์ผลบุญ ผลการตอบแทนได้ทั้งในดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์นี่ มากมายทวีคูณมหาศาลได้ตรงนั้นแน่นอน แต่ถ้าบางคนโดนบททดสอบเล็กๆน้อยๆทำให้จิตใจของเขาไขว้เขวทำให้เขาหันเหออกจากอิสลาม นั่นก็เท่ากับว่าเขานั้นยังไม่ได้มุ่งมั่นยังไม่ได้เอาจริงเอาจังในการที่จะศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อไปประการที่สาม ความร่ำรวย นะครับความร่ำรวยของท่านเนี่ยขวนขวายเอาไว้ก่อนที่ท่านนั้นจะยากจน ไม่ได้หมายความว่าการทำงานของเราในดุนยาเราจะหมกมุ่นอยู่กับการหาทรัพย์สินของเรามากมายก่ายกอง เพื่อให้เราใช้ชีวิตในดุนยาอย่างสบาย เพื่อให้ลูกหลานเราสุขสบายเปล่าไม่ใช่เช่นนั้นไอ้ที่เราหามาได้มากๆเยอะๆไปใช้ในเรื่องของการทำคุณงามความดีด้วย ใช้จ่ายไปเพื่อการทำอิบาดะห์ด้วย ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย ก่อนที่วันหนึ่งเราจะยากจนความยากจนจะมาเยือน ทุกวันนี้เกิดขึ้นในสังคมเหมือนกัน มีคนบางประเภท ใช้ชีวิตในดุนยา เก็บทรัพย์สินมากมายก่ายกอง ขวนขวายให้ได้มากที่สุด สุดท้ายอัลลอฮ์ให้เขาป่วย ถามว่าเงินที่เขาเก็บมาตรงเนี้ยใช้ไปกับอะไรครับใช้ไปกับการรักษาของเขาตลอดชีวิตสุดท้ายไอ้เงินที่เขาเหนื่อยเขาหามาได้มากมายไม่ได้หมดไปกับการทำอิบาดะห์เลยหมดไปกับเรื่องอะไรครับเรื่องของการรักษาของเขาอย่างเดียว นี่ตรงนี้ถ้าเขาไม่เปิดใจว่า สิ่งที่เป็นริสกีปัจจัยยังชีพเงินทองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงมอบให้กับเขาเนี่ย ถ้าเขาคิดว่าเออเอาไปบริจาคให้เด็กกำพร้าบ้างเอาไปบริจาคในการสร้างมัสยิดบ้างเอาไปบริจาคในเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ดีๆบ้าง ตรงนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะยากจน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ว่าไงครับละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม หากว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยขอบคุณเนี่ยฉันจะเพิ่มให้กับพวกเจ้า เพิ่มให้ไอการขอบคุณในที่นี้หมายถึงว่าการที่เขานั้นใช้ทรัพย์สินของเขา ใช้สิ่งต่างๆที่เป็นเนี่ยมัดที่อัลลอฮ์ให้กับเขามาไปในเรื่องของการทำอิบาดะห์ไปในเรื่องของการทำความดีช่วยเหลือคนอื่น อัลลอฮ์ช่วยเขาตรงนั้นเพิ่มขึ้นมาอีก จากที่รวยอยู่แล้วเอารวยขึ้นไปอีก และตรงนี้ ไม่ใช่ว่าคนรวยจะบริจาคได้เงี้ยคนจนก็บริจาคได้ พี่น้องอยากจะบริจาคสิบบาทยี่สิบบาททำได้หมดอัลลอฮ์ตอบแทนตรงนั้นให้ครับไม่ต้องรอให้เรารวยมากๆก่อนแล้วค่อยบริจาควันนี้เรามีเท่านี้เรามองคนที่เขามีน้อยกว่าเราอิสลามสอนให้เรามองตรงนี้ มองคนที่อยู่ต่ำกว่าเราไม่ใช่ให้มองคนที่อยู่สูงกว่าเราแล้วเราจะคอยจ้องว่าโอ้ถ้าวันหนึ่งฉันรวยนี่ฉันจะบริจาคบ้างไม่ใช่แบบนั้น วันนี้เรามีเท่านี้เราอยากให้เราให้เลย แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของการส่งเสริมความดีกัน จะกี่บาทจะกี่สตางค์ก็นับว่าเป็นเงินเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ตรงนี้อิสลามส่งเสริม ประการที่สี่ จงใช้เวลาว่างของท่าน ขวนขวายเวลาว่างของท่านก่อนที่ท่านนั้นจะหมดไปกับความยุ่งเหยิงความวุ่นวายต่างๆก็หมายความว่าเวลาตรงนี้เนี่ยที่เรากำลังว่างอยู่เป็นเวลาว่างเนี่ยถือว่าเป็นเนี่ยมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้มอบให้กับเราใช้มันให้เกิดประโยชน์ไปกับเรื่องอะไรบ้างครับไปกับเรื่องของการดูแลครอบครัวของเรา ไปกับเรื่องในการเรียนรู้หรือว่าสอนผู้อื่นในเรื่องราวของศาสนาอิสลาม หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องลองสังเกตดูว่าเรามีเวลาว่างมาก นะครับ บางคนมีเวลาว่างเยอะแต่ก็หมดเวลาไปกับเรื่องที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ แทบจะไม่ต้องไปหาอ่านหนังสือแล้ว ถ้าว่างปุ๊บ เราฟังได้เลยเราฟังจากวิทยุเอาก็ได้ฟังจากวิทยุเสียงอิสลามเอาก็ได้หรือจะฟังคลิปวิดีโอจาก YouTube เป็นคลิปบรรยายสั้นๆตรงนั้นก็ได้แล้วได้ความรู้แล้ว ถามว่าสิ่งที่เราฟังนั้นเราได้อะไรไปถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ความรู้ตรงนั้นเนี่ยบางอย่างเราไม่รู้ พอเราไม่รู้พอเราได้รู้แล้วโอ้อัลฮัมดุลิลละห์เราได้รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วแล้วเรามาใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นก็เท่ากับว่ามันจะทำให้เพิ่มพูนอีหม่านในหัวใจของเรามากขึ้นไปอีก ฉะนั้นเวลาว่างตรงนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับเราเนี่ยขวนขวายนบีบอกว่าขวนขวายไว้ ใช้มันให้เป็นประโยชน์ไว้ นะครับและสิ่งสุดท้าย นะครับชีวิตของท่าน ขวนขวายให้ได้มากๆก่อนที่ความตายจะมาถึง ก็หมายความว่าใช้ชีวิตไปในหนทางที่ดีไปในหนทางที่มันถูกต้อง ตามแนวทางตามหลักการของอัลอิสลาม ก่อนที่ความตายจะมาเยือนทุกวันนี้ไม่มีใครรู้ผมก็ไม่รู้พี่น้องก็ไม่รู้วันนี้จะตายกันเมื่อไหร่ ฉะนั้นใช้ชีวิตกันให้มีความหมาย นะครับอย่าไปรอบอกว่า เดี๋ยววันข้างหน้าค่อยเตาบัตตัวเดี๋ยววันข้างหน้าค่อยทำความดีค่อยทำอิบาดะห์เยอะๆไม่มีการรอพรุ่งนี้พี่น้อง ในการที่เราไม่รู้ว่าเราตายเมื่อไหร่เนี่ยเท่ากับว่าความตายเนี่ยมันใกล้ตัวเราแล้ว เพราะฉะนั้นจะมารอพรุ่งนี้เกิดพรุ่งนี้ไม่มีจริงเกิดพรุ่งนี้มันไม่เกิดขึ้นทำไงครับหมดเวลาแล้ว ประตูเตาบัตเนี่ยหมด ปิดแล้ว ฉะนั้นใช้ชีวิตให้รู้เป้าหมาย ว่าชีวิตของเราจะใช้ไปเพื่ออะไร จะมีเป้าหมายยังไงบ้าง อย่าใช้ชีวิตที่ว่าเราอยู่กับดุนยาไปวันๆดังนั้นดุนยาของเราเนี่ยอย่าให้มันหมดไปกับการแสวงหาสิ่งอื่นที่มันไม่สามารถติดตัวไปกับเราได้ นะครับบางสิ่งบางอย่างเอาแต่ความพอดีพอ ขวนขวายให้มันพอดีพอดีพอ เราใช้ชีวิตอย่างผู้ศรัทธาเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตว่าพอจากดุนยานี้ไปปุ๊บทุกอย่างจบสิ้น หาได้มากก็ได้มากสบายโลกหน้าไม่มีการสอบสวนไม่ใช่อิสลามไม่ใช่แบบนั้น อิสลามมีโลกหน้า โลกหน้าที่เรานั้นจะต้องไปอยู่โลกหน้าที่เรานั้นจะต้องโดนสอบสวนในสิ่งที่เราขวนขวายที่หามาได้ ทุกอย่างโดนสอบสวนครับ หามาได้มากก็โดนมากหามาได้น้อยก็โดนน้อย หามาในทางที่ไม่ถูกต้องก็โดนคิดบัญชีตรงนั้นไป ฉะนั้นแล้ว โลกทุกวันนี้ เรียกได้ว่า ทำให้การปฏิบัติ ตามแนวทางของอิสลามบางทีมันมีความยากลำบาก แต่จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความมุ่งมั่น มีความจริงจัง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรานั้นได้ปฏิบัติตามในคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ออกห่างจากสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามของพระองค์ แล้วก็ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่าง ตรงไปตรงมาแล้วก็อย่างตามแบบอย่างของท่านรอซูล ที่แท้จริง ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าการอยู่ในดุนยาของเราต่อให้มันอยู่ในยุคอาคิริสซะมานยุคช่วงสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราหันเหออกจากอิสลามเพราะว่าถ้าวันนี้เราจริงจัง แน่นอนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ทรงช่วยเหลือเราอย่างแน่นอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน